ดีครับหวัดดีครับ ร้ายสาระนะฮะสาระไม่มี <laughs> จับพระพลิกไปพลิกมานะครับ อันนี้ก็เป็นพระนาคปรกเนาะดูใหม่ๆอะเนาะนะครับ แต่ว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย ที่แรกนึกว่าเป็นพระแบบธรรมดานะฮะ แต่ก็ไปดูข้อมูลแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับชื่อเต็มๆเนี่ยยาวมากเลยนะครับ ยาวมากเลยเห็นไหมชื่อยาวเนาะนะครับพระผงนาคปรกวาสุกรีนะครับสองร้อยปีนะครับสมเด็จพระมหาสมณเจ้านะฮะเดี๋ยวชื่อเต็มว่ายังไงเนี่ยตัวหนังสือกรม <laughs> พระอะไรเนี่ยชิโนรสเนี่ยนะฮะผม <laughs> อ่านออกเสียงไม่ถูกเอาเอาง่ายๆกันก็แล้วกันพูดแบบภาษาง่ายๆกันแล้วกันนะฮะก็เป็นที่ระลึกนะฮะสองร้อยปีนั่นแหละของสมเด็จสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตโนรสชิโนชิตชิโนรสนะครับ ของวัดอ่าเขาเรียกอะไรวัดโพธาเตียนนะครับสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสาม นะครับเห็นไหมวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสามสาม แล้วก็ขีดสี่ขีดอะไรเนี่ยนะอาสาหบูชาอะไรไม่ผมก็ไม่เขาไม่ไม่ไม่ทราบไอ้โค้ดหรือที่เขาไว้เนาะรู้แต่ว่า สิบเอ็ด ธันวาสามสิบสาม นั่นแหละนะครับณวัดโพธาเตียนนะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั่นแหละเพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองวันประสูติครบสองร้อยปีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับพิมพ์ปางนาคปกก็เรียกปางนาคปกวาสุกรีนะครับเขาเรียก <laughs> วาสุกรีเนี่ยผมต้องไปหาข้อมูลวาสุกรีจะแปลว่าอะไรอีก <laughs> ใช่ไหมฮะผมก็ใครเรียกมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันได้นะฮะก็เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับอืมพระดีพิธีใหญ่นะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้านะครับเสด็จทรงเทธงหล่อในพิธีนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์หลายรูปนะครับเข้าร่วมปลุกเสกนะพระเกจิดังๆยุคนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาบอกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยนะวัดท่าซุงเนี่ย นะฮะได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้นะว่ากันอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็มีการสร้าง หลายพิมพ์พิมพ์นาคปกบ้างพระปิดตาบ้างพระพุทธไสยาสน์บ้างนางกวักบ้าง พระสมเด็จคะแนนพิมพ์จิ๋วพิมพ์คะแนนนะครับ ก็ อ่า ก็เรียกอะไรพระนาคปกก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้สำหรับตั้งบูชานะครับแล้วก็พิมพ์เล็กก็ว่ากันไปนะครับส่วนพุทธคุณก็ครอบจักรวาลอยู่แล้วแหละพิธีใหญ่ นะฮะ ก็ไปทาง ดีทุกอย่างดีทุกด้านนั่นแหละนะครับใครที่ที่แบบว่า พระเครื่องสายหลวงปู่ฤาษีลิงดำแล้วเนาะเพราะว่าเขาว่าเป็นเป็นเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยวัดท่าซุงเนี่ย อธิษฐานจิตปลุกเสกให้เอ่อปลุกเสกเดี่ยวให้นะครับผม ส่วนราคาเนี่ยก็หลักร้อยไม่ได้แพงมากนะครับผมหาเจอได้ก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะ นะไม่ค่อยได้เจอบ่อย นะครับ อ่าแต่ก็ถือว่าเป็นพระดีปีสามสาม นะฮะ พระผง ประกอบพิธีกดพิมพ์พระผงวาสุกรีนะเป็นปฐมฤกษ์ในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะสามสามเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที อ๋อเป็นตำหนักวาสุกรีเออหน้าตำหนักวาสุกรีนะและประกอบพิธีพุทธาภิเษกและ ชัยมังคลาภิเษกเนี่ยณอุโบอุโบสถวัดเชตุพนหรือวัดโพธาเตียนนั่นแหละ นะครับในวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน สามสาม นะครับโดยท่านสมเด็จญาณสังวรเนี่ยพระสังฆราชเนี่ยทรงเป็นองค์ประธานนะครับพร้อมด้วย พระคณาจารย์ทรงวิทยาคุณอีกหกสิบสี่รูปอืม นะครับ มี มีมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญหลวงพ่อแผ่ววัดตโนดหลวงหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลักนะฮะหลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทรหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอ หลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยนะครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหลวงปู่ค่ำวัดวังว่าประมาณนั้นนะครับโดยที่สำคัญก็บอกเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสก ปลุกเสก เดี่ยวให้ นะครับในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าสามสามประมาณนั้นหรือเปล่า นะ นะครับ อืม ก็ จะประมาณนี้แหละ นะครับในส่วนของ อ่าข้อมูลนะฮะ แล้วก็มีลงรายละเอียดอยู่นะก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้เนาะ นะครับก็เป็นหนึ่งใน พระดีพิธีใหญ่ นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงหลักร้อยอะนะครับร้อยกลางๆสามร้อยบวกไหม สามร้อยบวกบวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ บวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ อ่าลบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะในกองก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเพราะพระใหม่ๆอย่างเงี้ยคนเขาก็ไม่ค่อยจับหรอกเวลาเขี่ยกองอะ เวลาเขี่ยกองคนก็ไม่จับพระใหม่ๆเห็นอย่างเงี้ยไม่เอานะแต่พิธีดีมากเลยนะแขวนเดี่ยวได้เลยนะพระอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะวันเสาร์ก็ปางนาคปกเขาว่ากันอย่างนั้นที่จริงก็ห้อยได้ทุกปางนั่นแหละคนที่ ชอบเรื่องปางนาคปกเนาะนี่เป็นอย่างนี้นะครับ วาสุกรีสองร้อยปีวาสุกรีก็ตำหนักวาสุกรีนั่นแหละ เออนะครับประมาณนั้นเนาะ ชื่อรุ่นนะ นะครับ ก็ประมาณนี้ของเก๊มีไหมของเก๊ก็ ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่า พระก็สร้างเยอะอยู่หลายพิมพ์ด้วยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับก็ใคร ชื่นชอบพระดีราคาเบาโอ้แล้วก็จะไปหาพระเครื่องของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ย โอ้ราคาก็ทะยานไปหลายพันหลายพันนะหลายพันเลยหลักร้อยแทบหาแบบไม่ค่อยได้อะ แต่ก่อนอะไรนะพระ คำหมากคำข้าวหางหมากคำข้าวอะไรเนี่ยแต่ก่อนองค์หกเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยทุกวันนี้ทะยานขึ้น สามพัน สี่พัน นะฮะ <laughs> ธรรมดาที่ไหนอ่ะเวลาพระขึ้นก็ขึ้น แบบโอ้โห เนาะ นะครับก็ ก็หาที่หลวงพ่อเสกนอกวัดก็แล้วกันนะก็มีเหรียญอะไรพระชัยหลังช้างใช่ไหมเออที่หลวงพ่อเสกนอกวัด นะครับราคาก็ยังไม่ได้แพงมากหลักหลักร้อยอ่ะ สองสามร้อยยังมีนะฮะผมแล้วนี่ก็เป็นอีกอันนึงอ่ะราคาหลักร้อยนะครับก็ พิธีใหญ่ด้วยนะครับแขวนเดี่ยวได้เลยนะพุทธคุณ นะผมก็จับพลังพระไม่เป็นเอาที่นี้ง่ายๆครอบจักรวาลดีทุกอย่างดีทุกด้านเลยเพราะว่าเกจิคณาจารย์ หลายๆท่านก็มีก็เรียกมีทรงคุณวุฒิคุณ วิเศษแตกต่างกันไปตามบุญบารมีที่บำเพ็ญบำเพ็ญเพียรมาแล้วก็ศึกษาตำราสืบทอดวิชามาหลายสายหลายอย่างก็ครบเครื่องอยู่แล้วแหละ นะเป็นพระ ราคาเบาแต่ครบเครื่องนะฮะเอาเนาะโอเคนะครับสำหรับไลฟ์สาระชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปวันนี้ก็ชมพระแบบ พระใหม่นั่นแหละแต่ว่าพิธีดีพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งเนาะนะครับโอเคนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ